โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ <coughs> อันนี้ตอบไปแล้วเนาะครับ ก็ทุกคนก็ลองเข้ามาดู นี่ผมจะแชร์ยังไงดีนะ
เลยน้ำตาล
แชร์ response แชร์ response อ่ะ อันนี้คือแบบสอบถามนะครับ ที่เราถามไปตะกี้เนาะครับ อันนี้ขั้นแรกเราก็ลองมาดูที่ response ครับ ตอนนี้มี กดไปที่ response ปุ๊บ มันจะดูว่ามีผู้ตอบยังไงบ้างเนาะ เอ๊ะทำไมเป็นศูนย์ response ล่ะ ผิดอันหรือเปล่าเนี่ย คนละอันกันฮะ <laughs> โอเค อันนี้เป็น มันจะบอกมันมีผู้ตอบมา 41 คนนะครับ กดดูสิ จะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะทำการสรุปสถิติในแต่ละข้อให้เราโดยคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากด response เดี๋ยวผมเอาผมจะแชร์ยังไงได้บ้างนะ เดี๋ยว กดแชร์ people can access
ตูม
ผมต้องไปแอดทีละคนเลยเนี่ย อ่ะ ผมให้ลิงก์แล้วกันเนาะ editor can view ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ ลอง copy link ดัน
ทำไมไม่โชว์ response
เข้าลิงก์นี้ได้ไหมนะ ลองเข้าลิงก์นี้ดูนะครับว่า จะสามารถดู response ได้หรือเปล่านะ อันนี้นะครับ
ไม่ได้เป็นตัวแบบ
ไม่ได้เหรอครับ
ใช่
อันนี้นะครับ ได้ไหม
ไม่งั้นต้องโชว์ ต้องโชว์
ไม่ลองเข้าไปที่อันนี้ครับ ไปที่Microsoft Form แล้วก่อนครับ ว่ามีฟอร์มนี้เกิดขึ้นไหม ได้ไหมเอาไม่ได้สิเพราะมันต้องกดลิงก์ก่อนเนาะ
ไม่อะต้องแชร์ให้กับทุกคน
ต้องกดลิงก์ก่อนเนาะ จริงๆถ้ากด กดยังไงดีนะ พอดีปกติมันจะแชร์เอาชื่อคนมาใส่ครับ ว่าให้ใครได้บ้าง นี่เป็น owner เดี๋ยวให้ดูเป็นไฟล์ไอชีตดีกว่าครับเดี๋ยวเป็นชีตค่อยอีกทีแล้วกันเนาะครับ
ไม่ทำเป็น Excel ที่เป็นชีต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดูนะกันเอาตรงนี้ก่อนนะครับดูตรงนี้ก่อน ก็คือ มันก็จะ ทำเป็นชาร์ตแต่ละข้อให้เราดูครับอันนี้สำหรับของ Google นะครับ เช่นสมมติว่าข้อแรกเป็นเพศอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะทำสถิติคร่าวๆอะไรได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมครับมีผู้ตอบ34ท่าน นะครับแล้วก็นี่ตอบ7ท่านที่คิดเป็น 17.1% นี่คิดเป็น 82.9% อย่างนี้เป็นต้นครับตารางอันนี้ก็จะเป็นชาร์ตอายุนะครับ ไม่ใช่พูดผิดโทษชาร์ตจำนวนพูดผิดจำนวนของผู้ตอบ อันนี้วันที่ตอบมากี่คน February 28ไม่ใช่นี่ จริงๆไอ้เรื่องวันที่นี่เดี๋ยวเราต้องไปทำงานอะไรอื่นต่อเนาะเช่นอาจจะไปคำนวณเป็นอายุอะไรประมาณนี้นะครับ ภูมิลำเนาพิษณุโลก 44 43% นะครับ นี่เห็นไหมจะมีพิษโลกพิษโลกพอรอ <laughs> อันเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำ cleansing นะครับ จะเห็นว่าเนี่ย ถ้าเราดูเฉพาะชาร์ตของ Google อ่ะ มันก็ยังไม่ได้ work 100% เพราะว่า บางทีคำตอบมันไม่ work ครับมันเช่นมันอันเดียวกันเนี่ยพิษโลกพอรออันนี้ อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดเราต้องไป clean มันอีกทีหนึ่งนะครับ ความนิยมในการท่องเที่ยว ในต่างประเทศชอบพอๆกัน นะครับแสดงว่าส่วนใหญ่ ที่ไหนก็ได้หรือว่าถ้าไปได้ก็อาจจะไปต่างประเทศดีกว่า ประเทศที่ชอบอันนี้อะไรอ่ะไม่เห็นบอกอ๋อญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นเยอะสุดเลย มีคนชอบไปญี่ปุ่นเยอะสุด นอกนั้นประเทศเดียวไปหมดเลยเนาะ อันนี้ประเทศอะไรไม่รู้จุดๆมีคนชอบเที่ยวลาวด้วย อันนี้สวิตนะครับอีกอันเป็นปลั๊กหรือเปล่า <laughs> สวิตอันนี้ สวิตกับปลั๊ก อันนี้สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ก็สวิตอีกสวิตสวิต สวิตเซอร์บอน เป็นประเทศไหนเนี่ย น่าจะอยู่ใน อาจจะอยู่ในทวีปอะไรก็ไม่รู้ ทวีปแอตแลนติสนะครับ โอเคอันนี้ให้ดูตัวอย่าง จังหวัดที่ชอบครับ PL พิโลก ชอบเที่ยวในบ้านตัวเองนะครับอันนี้ เชียงใหม่เยอะสุดเลยโอ้โหชอบเชียงใหม่เชียงใหม่ ไม่ค่อยมีใครชอบไปอยู่ภาคใต้เลยเนาะ มีภูเก็ตลองมาหน่อยภูเก็ต กระบี่ภูเก็ตอ๋อกระบี่ภูเก็ตนะครับน่าน ทำไมชอบน่านกันครับ ใครตอบน่านบ้างครับ ใครตอบน่านทำไมชอบน่านครับ เชียงใหม่นี่ไม่แปลกทำไมชอบน่าน ไม่มีความตอบ <laughs> สถานที่ชอบ โอ้ชอบภูเขาต้องเกินครึ่งเกือบครึ่งเลยเหรอครับโอ้ ชอบภูเขามากกว่าทะเล ชอบเขาไม่ชอบเรา <laughs> 2 2 2ส่วนอันนี้พอๆกันครับ อันนี้ชอบไปเที่ยวเมืองใหญ่เมืองนี้ เมืองใหญ่แทบไม่อ๋อเมืองใหญ่มีหน่อยนึงนะครับเช่นไปเที่ยวกรุงเทพ ส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวภูเขาโอเคดีครับอยู่ภาคเหนือก็ไปเที่ยวใกล้ๆงบประมาณ ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ10,000ต่อคน ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยงบ10,000ความชื่นชอบชอบเที่ยวมากทุกคนชอบเที่ยวมากหมด ไม่มีใครบอกไม่ชอบเที่ยว ความบ่อยในการท่องเที่ยว ส่วนมากจะปีละ 2-6 ครั้งก็เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ 2-6 ครั้งนี่คืออาจจะเกือบทุกเดือนนะครับ มันไปทุกอาทิตย์ <laughs> มีใครไปเดือนละครั้งบ้างเอ่ย อุ้ยไปเดือนละครั้งตั้ง 17% แน่ เที่ยวเก่งนะเนี่ย เที่ยวเก่งไม่ว่ามีงบไปเที่ยวได้ไง <laughs> โอเค น้อยกว่าปีละครั้งมีไหม อุ้ยมีคนน้อยกว่าปีละครั้งอีกนะครับ นี่ไม่ค่อยเที่ยวเลย อาจจะไม่ชอบเที่ยวหรือจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเที่ยวนะก็ชอบเที่ยวเหมือนกันนะนี่คือทำให้เราเห็นความสัมพันธ์เห็นไหมครับว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะชอบเที่ยวนะไม่มีใครตอบว่าไม่ชอบเลย แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ได้ไปแสดงว่าติดภาระนู่นนี่นั่นอาจจะภาระที่บ้าน หรืองบประมาณอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็จะไปศึกษาต่อได้ครับว่าเพราะอะไรยังไง อ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้จะเห็นว่า นอกจากตรงนี้อ่ะเรามันมี copy chart ให้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างชาร์ตบางอย่างเนี่ยมันใช้ได้เลยอย่างเงี้ยไอ้ชอบไม่ชอบเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความซ้ำซ้อนอยู่แล้วเพราะว่าไอ้อย่างจังหวัดเนี่ยมันซ้ำซ้อนเนาะ อะไรอาจจะยังเอาไปใช้ไม่ได้ครับแต่ว่าอย่างเงี้ยใช้ได้เลยเช่นชอบที่ไหนชอบ งบปีละเท่าไหร่กี่อะไรเงี้ย copy chart นะครับ copy ปุ๊บ สมมติว่าเราต้องการเอาไปใช้กับ Word นะครับ แล้วก็ไปใส่ในรายงานเราได้เลยหรืออาจจะเป็น PowerPoint เช่นสมมติว่าเราไปที่ Google ผมจะใช้ Google Slide นะครับ ผมก็มาที่จุด9จุดแล้วไปที่ Google Slide Google Slide ก็เหมือนกับ PowerPoint นะครับ กด blank presentation ปุ๊บ ผมสร้าง new slide ขึ้นมาหนึ่งนี่ อันนี้มันมี template เหมือนกันนะใส่ template นี้ก็ได้ ผมก็เอา ชาร์ตไปใส่สมมติงี้นะ paste paste มันมี paste กับ paste without formatting ก็คือไม่มีการปรุงแต่ง format ทำไมไม่มา ว่ามันเป็นลิงก์ว่ะ มัน link form เดี๋ยวนะ Copy chart แล้วลองไปดูที่ Paint แล้วกันนะ ทำไมมัน paste ไม่ได้อ่ะ Copy chart Copy to clipboard Hide menu มันไปแปะไปที่ไหนได้บ้าง Copy แล้วเอามาวางที่ไหน เอ๊ะทำไมไม่มา ไปไว้ที่ไหน Copy แล้วนี่นะทำไมป๊อปไม่ได้ Windows Word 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 มาละโอเค อันนี้มาแปะใน Word นะครับ มันมาทั้งไอ้นี่เลยอะ ทั้งไม่ใช่เฉพาะชาร์ตนะมันมาทั้งตัว section นี้เลยครับ จะเห็นว่าเราก็ทำรายงานเบื้องต้นง่ายๆได้เลยนะครับ จากตัวนี้ แต่ถ้าเราจะทำให้เพิ่มเติมกว่านี้ อาจจะไป clean data ก่อน คำว่า clean data คือหมายว่าเรามาปรับแต่งข้อมูลให้ มันมีความถูกต้องมากขึ้นอะอะไรที่ตัดไม่ถูกก็ตัดออกอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องไปที่ตัวนี้ครับ เราต้องไปทำในลักษณะของเป็นไฟล์ ชีต Google Sheet นะครับ ดูจุด 3 จุดก่อน มันสามารถจะ เดี๋ยวนะ ดาวน์โหลดเป็น CSV ก็ได้นะ CSV คือไฟล์ประเภทหนึ่ง ซึ่ง เป็นลักษณะ comma comma ซึ่งมันไปเปิดใน Word ได้นะครับ สมมุติว่าผมเอาลิงก์ไปที่ชีตของเราก่อนกด link to sheet ปุ๊บ เขาจะบอกว่า ให้สร้างใหม่ไหม หรือว่าไปเอาชีตที่มีอยู่แล้ว คือบางทีมันอาจจะมีชีตที่เราสร้างเป็นฟอร์มเปล่าๆไว้แล้วครับ แล้วเราก็เอานี้ไปลิงก์ใส่ก็ได้ หรือสร้างใหม่เลยก็ได้นะครับ ถ้าสร้างใหม่เลยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราจะตั้งครับ สมมุติว่าผมเอาเหมือนเดิมเขาเนาะ ผมก็กดว่า create new spreadsheet นะครับ กด create กด create ปั๊บ ก็จะ มันก็จะไปสร้างไฟล์ Google Sheet ขึ้นมาที่ชื่อว่า แบบสอบถามความต้องการในการท่องเที่ยววงเล็บ response นะครับแป๊บนึงนะครับโทษ โอเค อันนี้คือ แบบ ฟอร์มที่เรา มาลิงก์มาแล้วนะครับเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึงครับ ส่วนมากมันจะตั้งชื่อวงเล็บสุดท้ายว่า response นะครับ ซึ่งเราก็แก้ไขชื่อใหม่ได้นะ เราเปลี่ยนชื่อได้ เก็บไว้ในไหน เก็บไว้ใน My Drive ครับ ก็คือใน Google Drive ของเรานะครับ ถ้าเราต้องการจะถ้าเราใช้ในนี้ไม่ถนัด เราอาจจะดาวน์โหลดไปเป็น Excel ก็ได้โดยที่กดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเป็น Excel ก็ได้ครับ หรือดาวน์โหลดเป็น PDF เลยก็ได้ครับเป็น CSV เป็น CSV คือลักษณะไฟล์เป็น comma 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 นะครับ คือหมายว่ามันจะคอมมาทีละชุดของข้อมูล เช่น time stamp ก็คอมมาเพศหญิงคอมมาวันเกิดคอมมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะไปเปิดใน Excel ได้นะครับเอาผมยังไม่ไป Excel แล้วกันนะ เอาในชีตแล้วกันนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าข้อดีของมันก็คือว่ามันสแตมป์เวลาไว้ให้หมดเลย อันเนี้ย make ไม่ได้ เช่นสมมติว่าเราบอกว่าคุณต้องลงทะเบียนก่อนวันเวลานี้นะครับ เห็นเลยว่าคุณลงทะเบียนเมื่อไหร่ จะมาอ้างว่าเฮ้ยผมลงไปแล้ววันนั้นวันนี้อะไรไม่ได้ครับ มันเห็นชัดเจนเลยว่ามี time stamp นะครับ ใครส่งก่อนส่งหลังนี่เห็นหมดเลยนะครับ มันพิสูจน์ได้ เวลาที่ submit form นะครับลองดูข้างหลังครับ อันนี้ โอเค